สิไปงานแต่งสวยแล้วพี่น้องก็ยังไม่ได้ไปอยู่ อ่ามาแล้วอ่ามาแล้วสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ลุกขึ้นลูกละ น่ะอามาแล้ว พี่มาลงทางนี้เด้อ พี่มายังพี่ ไปถ่ายอยู่หน้าบ้านไป ทางนี้ล็อกมาลงทางนี้ลงเฮือนครัวไป ไป ไป
ไปก่อน
เว้อบ่เปิดทางนี้ไปเปิดทางนั้น
กดทีวี
เออไปเปิดทางนั้น
กดทีวี
เฮ้ย
ตา
อีหล่าสิไปใส่ลูก
ตา
อีหล่าของแม่สิไปใส่
เอา
ไปบุญโมเมนบุญได้ลูก โอ้ตาโดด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 คอยลงหน่อยตี ไป อุ้ยเย็นจังเลย ฝนจะตกไหมเนี่ย ว่า ถ้าอาก็ลูกถ้าอาก่อนฝนตกเลยนะ อุ้ย แม่คุยของน้ำทุจ้ากันทุจ้ากันทุจ้ากันสบายดีงามกัน ไปงานแต่งพี่น้องงานแต่งของเฮือนสาวแล้วเนาะ หนาวซ้ำ ฝนตกพี่น้องเนาะ จริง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  สิไปแล้วไปงานแต่งแล้ว แต่งแล้ว อืม อ่ะทุจ้ากันทุจ้ากันน้องวะ น้องวาสนา จุจ้า จุจ้า จุจ้า
เอาไปได้ไหม
ห้องอ้วนไหมห้องอ้วนไป ห้องไหมทำอย่างไปนะ ห้องไหม อืม อืม ไปงานแต่งเปล่า ไปไส เออ ลงไปเฮือนดองก่อน
ไป
ห้องไม่ห้องไม่อ่านนะ อ้าว มันช่วยอะไร
ไป
ช่วยกับไป ช่วยกับไปบอกทุจ้ากับงามวะทุจ้า สบายดี สบายดีงามนะกวน โอ้ย สบายดีกัน
หมด
หมด สบายดี งาม สบายดีกัน จุ๊บกาวสบายดี สบายดีถ่าทองจากผ่าพี่น้อง อืมจุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะจุ๊บกันจุ๊บกัน มา มา คือว่าบางแน่บางแน่กิ๊บเพิ่นกันตัวนอน อ่า เฮ้ เบิ้งห้องไหมห้องไหมห้องไหมอาทองห้องไหมอาทอง ห้อง ห้องเลย ลาไปป้าได้ค่ะ ลาไปป้าเลย บอกไหม มึงเนี่ยปุ๋ยวัดปะ ปุ๋ยเฮียยัง
ดู
หล่นนะหล่นนะบ่เอาลูกบ่เอา บ่เอา นี่พ่อบุญมาได้มัน ฮะบอกพ่อบุญอยู่นี่ ไป บอกป้าปะ ตึงเองตึงกระเด้งเจ๊ะดึงจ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 ึง
ดินไหม
หืม อันไหน
ดินนั่น
อันไหน ดินนะ
ดินนั่น
ดินนะ เป็นยัง
ดินนั่น
ดินนั่นมันเป็นยังดินนั่น หืม ลองลองเพลงให้ฟังหน่อยลองฟังเพลงให้ฟัง อ่ะพ่อให้ฟังบ่พ่อให้ฟัง ตะน้อยน้อยตะน้อยน้อยตะน้อยน้อยน้อยตะน้อยน้อยติ่งติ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 ง อืมแพงไงมาเอ้ย มาหน่อยเอ้ย ลูกสาวไผคืองามแท้ สิมาเพิ่นขี้ได้เปลี่ยนลูกสาวไผขี้ได้แท้นี่นะ บ่ขี้ได้แท้นี่แหลมกะลำมานี่อู้ลูกสาวไผนี่
ไปเรื่อย
เออแกล้งไห้แล้วแกล้งไห้
ไปเรื่อย
คือขี้ได้แท้นี่บ่ลูกไผนี่นะลูกพ่อบุญบ่นี่นะ ดำกระดำมานี่อุ้ยแหล่อุ้ยอยู่นี่ บ่ อุ้ยกำลังกำลังกำลัง เอางามลูกสาวให้งามแท้ งามแท้ฮะ หน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน่อย โอเคโอเคอ่ะ อ่ะน้องยัง ล่มนะลูกล่มนะฮะ อย่าเพิ่งขึ้นลูกอย่าเพิ่งขึ้นอายยังพันมา เพิ่งขึ้น ห้องมาไป ใช้ใช้ นั่งใช้ได้สินั่งใช้ นั่งใช้น่ะ บ่ ได้สินั่งใช้ลูก หืม หืม อืมแพ้หลายเฮียนี่ มาแม่สิถือไหม อู้ เฮียนี่ ดึงขึ้นแน่ลูกใช้เสือดึงขึ้นแน่ โอ้ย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  คุบกบบ่นะคุบกบบ่นะลุกขึ้นลูกหลานลุกขึ้น โอ้ยคุบกบก็เป็นนะนี่ อุ้ยใสเจ็บใสเจ็บใสเบิ่งแม่เบิ่งให้ บ่เจ็บดอกซ้ำนี่ บ่เจ็บดอก ปุ้ย เดี๋ยวมือเนี่ยอย่างน้องเบิ่ง เอ้า เบิ่งมามาแม่ล้างมือให้มา ล้างมือมา เอาล้างมือลูก น้องละ น้องละ เอาล้างมือลูกล้างมือ เด้เด้มาไก่กระโปรงนี่ เอามาขังอ่ะนะ ถูถูถูใส่กัน ถูใส่กัน ถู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 มือนะ หยิบงามอีก เพราะเรานี่ชุดเปียก อาเซตป่ะนี่ โอ้ย อาเซตอาเซตมือ อาเซตมือก่อน เซต มึงเนี่ยอามาแล้วนะเอาโอนมาเลยฮะ ฮะ
ว้าว สบายดี ว้าวโอ้ยบงกะเลน ว้ายบงกะเลนกัด ว้าย อีหลาชินั่งใช้อีหลาชินั่งใช้
นั่งใช้วันนี้ขึ้นนะแม่ เล็บกูกูสิขึ้น
เดี๋ยวอาอ้อยก่อน อาอ้อยก่อน
<laughs>
หลานนี่ ไอ้ชั่วหลานนี่
เวิงคุณเวิงอยู่ติ เอ้านั่งน้องยังเครียดว่าชำนี่กะ
ว่าน้อยเดียวนี่ก็เครียดว่าเอาไปปะก่อนจ้ะ
ลุกนะแม่
เออมาลุก
อ่ะไปนั่งไปนั่งไปนั่งเลือกนั่งไว้นั่งมองไหน
มาไว้ มา
<laughs> ไป
มาพี่
บอกแล้วติอาโจมขึ้นแน่สิดอก
มาหาพี่ มาพี่อาสิจมขึ้น มาไหมมาหาอาเลย
ไปไว้
มาทางนี้
โจมล่าขึ้นแน่บอกอาดีๆแหละ
อุ้มขึ้นบ่ ให้อาอุ้มบ่ อุ้มขึ้นบ่
พระสิครับแบบนี้
เอา ใช้ให้อานั่งใช้ ให้อานั่งใช้ ให้อานั่งใช้ ให้อานั่งวางพี่
เออนี่ไม่ต้อยใช่อาท้องได้ใช่อานั่งมึงได้อานะ
อ๋อไม่ต้อย อานั่งใช้อานั่งใช้ ท้องนี่
<laughs> อุ้ยหุ่นด้วยนะ
คือบ่ให้ไม่ต้อยนั่งนี่
พาได้พานั่งใช่ฉาพานะ
ให้พานั่งใช้พา
บอก ให้พานั่งใช่
พานั่งใช้ลูก
ปะปะปะเดี๋ยวเดี๋ยวปะ
มามามา ลูกถึงนะอ่าเดี๋ยวพาไปน้ำแน่ว่ะ
ฮะ ให้พานั่งใช่บัดนี้
พานั่งใช้ พานั่งตะกร้าอันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาขึ้นก่อน
อ้าว
อากอดอาก่อนกอดกอดทำอยากไปแล้วกอด
โอ้ยันแม่บ่ไปเฮ้ย
เออไปแล้วไปกับอาแล้วเจ้านะไปบ่บ่ไม่ไหวเด้อ โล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  แม่แม่พาไปขี่รถถีบไปน้ำตา ฝนตกแล้วบ่าเลย เย้ดีใจให้ได้เย้ เย้ ยิ้มไปเป้ยอันนี้ยิ้มไปเป้ยวะ
หนังนะ
เจ้าไปแต่เช้าเจ้านะไปเป็นเคยแทนพ่อเจ้านะ <laughs> เทศยังไม่ได้ไปอยู่ ว่า มาเจ้าเป็นเคยให้พ่อเจ้านะมันเป็นเจ้าโคตรคือเฮือนยาพิษ
บอกบอกบอก
เออเรามันเป็นไม้เด้
แรงแค่เราเกินงานเลยเนาะ บอก แรงเคยอ่ะ กันลูกให้แม่เคยคือบอกให้กับแม่ บอกกับพี่ว่ะ
นั่งไงดินั่งไงดิ
คือบอกกับพี่ส้มเลยว่ะ เคยแล้วว่ะ ให้กับแม่อีกว่ะ
แม่น้องสายทิศก็
ไข่ก็ก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไข่ ตกแล้ว
รูปรูป อ่ะบุญมาเลย
ของใหญ่
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ใหญ่อยู่ไหนก็ใหญ่
หอดเฮือนแล้วพี่น้องไอ้เนาะ แล้ว พาวาสนามาแล้วมาหอดเฮือนแล้วไปงานรองก็ไม่ได้ทายครับมีเพลงอย่าอุ้มลูกได้อย่าอุ้มมัน
ส่วนมากก็ดอง
บ้านเฮาบอกคอยยากหรอกเรียบๆง่ายๆ
Bobby, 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 Bobby.
อย่าไล่มันลูกอย่าได้มานั่นโดนสิดมหัน
นอกจากเพิ่นเฮ็ดบัตรซื้อ
อืมเพื่อนนั่นน่ะวัดเซินน่ะ อื่นนะ แต่เฮาไม่ได้แล้ววัดเซิน อุ้ยหนาวได้บัดเลย อีหล่าสิไปใส่ลูก มานะอย่าไปลูกอย่าไป อย่าไปเด้อ มาแม่มาแม่ เพิ่นเอาเพิ่นจับอีกหน่อยได้หามาแม่
ต้นอันนี้ก็บ่แพ้เนาะจอยเนาะ
อันไหน
นี่แล้วมีเหงาเดียวคือพวก
บ่แพ้ได้ มาพี่ลูกมาหาอาพี่ไว้ ตัวมีแต่นางก๊อกนะแพ้
อืมอืมครับต้นเห็ดอันนี้เห็ดสีมันจัน
เศรษฐีแม่นสันนี่ก็แพ้อยู่กกอันว่าอันอีหยังเกี่ยวซับนี่กับบ่ได้อันนั้นได้
อืม
น่ะเงาเดียวบ่
บ่แพ้ ได้เยอะน่ะ
ได้อยู่ตัวน่ะ อันนี้บ่ป่งบ่พนั่นบ่แนงบ่นึงเลยอันนี้
ใบสับใบซ้อน
เออ เออแบตเบิดบ่เอ้ยพาเอามาเสียบแบตเนี่ย แบตเบิดแล้ว ม่วงพ่อบุญล้นนี่ได้จักอันนี้
กัดบ่กัดบ่ กัดบ่กัดบ่
อย่าไปลูกอย่าไป พักไอ้พาอย่าจับมันนะมานะ โอ้บุงม่วงพ่อบุญเนี่ยมึงแน่น่ะล้นอีกแล้วล้นอีกแล้ว ลูกโคลอยู่นี่ มีแต่หมาใหญ่น่ะล้นนะบ้าน บ่ได้หาเบี้ยพระอีตู้มาปลูก เลยเลยเลยกำปั้นวาสนาได้กำให้แม่บ้างเนี่ย เลยแล้วบอกกำปั้นเจ้านะ อยากอยากไปเครื่องมึงแน่หมดนะลูกหมดหมดหมดว้ายหมดหมด
มันงูเห่าไปสิ
เออหมด ก้มหุ่งอามาให้สองก๊กเจ็บมาเบิดเลย
ไปตลอด
ว่าอยากกันคุ้ยเพิ่นงามใส่อันพุ่นเพิ่นมันยังตายเขาหรอ อ๋อ หนาวเด้
หนาวเด้ว่ะเอ้ย
ผลหยาดเลยลูกมาแม่มาแม่ ผลหยาดเดี๋ยวมาแม่มาแม่ ผลลงเม็ดเลย บอกแข้งผลแล้วมาแม่มาแม่ บาด มาดิแม่
มาลูกมามา
ให้สิแข่งผลมาเริ่มมาเลย
โอ้ยสะแลน สะแลน
ขึ้นตังเฮือนบ่ขึ้นตังเฮือนนะบ่หนาวบ่ไปขึ้นไป ขึ้นตังเฮือนไป แม่มาบ่มาหรอกมื้อนี้เราไปเฮือนดองพอได้แม่มามื้อนี้ ไปเลยไปเลย บ่เข้าลูกชวนกับพลสิตกแหละไป ไปไปนะอาทองเมื่อได้อาทองเมื่อได้ค่ะเมื่อป้าได้ค่ะ ไป เข้าไปยังนะไปลูกไป เนี่ยอาอาเต้นผู้เดียวแล้วคุณนะ ผลลงมิดแล้วเฮ้ย ฮะ แซ่บบะแลนบริยานล่มพอดีเกิบใหญ่กะตุยตุยไปโลด โพดโพ่คุณนะ โอ้
ไปร้าน ร้านจ้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อโจรโจรจับอีกหน่อยเด้อ โจรระบาดได้เดี๋ยวนี้นะ <laughs>
โจรระบาดโจรระบาดแม่นโรคระบาด
โจรโจรได้
โจรระบาดได้ว่าเลย
แดนบ่ได้เสียละอันย่านดมอีหยังพอดีนะเดี๋ยวนี้นะ อ่ะบ่ได้เพได้นั่นน่ะไหน วันน่ะ เอ้าอาจสิให้เนาะ
No no
อาจสิให้เพิ่นเนาะ เอา เอาเอา เอาอาทองสิให้นะเอา เอาอาโอนสิให้นะเอา เอา เอาเอาเอา
ไปแล้ว
ไปแล้วอาอาสิไปเลยอาสิไปบึ้นบึ้นเลย อาสิไปบึ้นบึ้นเลย อืมนั่นน่ะอาแล้วสิไปนะแล้วพายกระเป๋างามนะ เบิ่งแน่มันเปื้อนนะฮะ อืออย่านอนเด้ อย่านอนตะโล่เลยเด้ผมนี่นะ ย่านนี้ บ่ย่านย่านนอนนะ บ่บ่ขึ้น ไปอย่าล่มทับไปไปแม่จับเมียนอยู่นี่ ไป ใส่ใส่บิวเลย มึงแน่แน่อ่าแล้วเห็ดยัง
เด้อเด้อเด้อ
อ่าแล้วเห็ดยังนะคนละ
อันนี้เด้อเด้อเด้อมันมาเลย วัด มันมาเลย วัด
มากระแตบพื้นที่อะ
มาเลย มาพี่
สิพาขึ้นทางเฮือนมาตุยหันตุยนี่อยู่ เฮียยังนะเฮียยังนะ หมุดบ่ นั่งเมืองหมุดบ่นั่งเมืองยังเมืองเด็กบ่ มาเลยมาเลย มาเลย ป้าขึ้นเฮือนนะป้า ป้าไปนอนป้าไปกินแม่มป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> โอเคจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมวาสนาตาชุ่มชื่น คลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสบายดีกันสบายดีกัน สบายดีกัน
ไปไป
บ่บ่ใส่ สบายดีงามๆก่อน ทูจ้าก่อนใจก่อนไหม หมวกอาแตกนะฮะลูก สบายดีป้าลุงเอ้ยไปแล้ว